สวัสดีครับท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่าน วันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ปีนี้หลวงปู่สวงท่านเรียกว่าพ.ศ. 11 ในภาษาเขมรเรียกว่าดอบมวย ซึ่งมาจาก6บวก5เป็น 11 นั่นเอง ความหมายของท่านเลข1เป็นเลขเริ่มต้นเพราะฉะนั้นปีนี้5บวก6เป็น 11 หรือว่า 11 เพราะฉะนั้นปีนี้มีเลขเริ่มต้น 11 คู่กัน2ตัวจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของหลวงปู่สวงทุกท่านโปรดรับชมต่อไป เมื่อคืนวันที่ 31 มกราคมผมได้นั่งวิเคราะห์ตัวเลขหวย
ขณะที่ผมกำลังนั่งคิดเรื่องหวยนะ
จากปริศนาต่างๆของหลวงปู่สวง
เมื่อกี้ลุกไปทำธุระส่วนตัวกลับมาเอา
ได้มีแมลงตัวหนึ่ง ได้บินมาเกาะ
แมงนี้มาอยู่ตรงนี้นะฮะ
อยู่บน ไม้บรรทัดเหล็กบนโต๊ะ
ทีนี้เราจะเอาฝานี่มาดูนะเลขอะไร
ที่ผมนั่งคิดนั่งเขียนอยู่ บนโต๊ะนั้นมีฝา M100 ฝาหนึ่งตั้งอยู่ ผมเลยเอามาดูก็เป็นเลข 001
001 นะครับ เลขนี้ไม่ธรรมดาเอา
001 นี้เป็นเลขเริ่มต้น ปกติยามค่ำคืนผมก็จะนั่งคิดนั่งเขียนบทบรรยายของผมเป็นประจำก็จะมียุง
เลขท้าย 38 ดูสำคัญนะฮะ 001 คืองวดที่ 1หรือเปล่าครับ
มาเป็นเพื่อนผมต้องจุดยากันยุงตลอด
นะ
แต่ ที่แปลกแมลงแบบนี้ไม่เคยมีมา
อันนี้เราจะวางเหมือนเดิมนะเอียงอย่างนี้
และที่แปลกไปกว่านั้น ตรงกลางลำตัวของแมลงอยู่ตรงเลข
ประมาณ
11 หรือเลข 11 พอดีส่วนหนวดฝั่งซ้ายชี้ไปที่เลข2ตัวคือเลข 15 ส่วนหนวดฝั่งขวานั้นชี้ไปที่เลข3ตัวคือเลข 752 หลังจากนั้นสักครู่ใหญ่ๆประมาณ 12 หรือ 13 นาที แมลงตัวนี้ได้เดินกลับหัวเอาหัวชี้ไปตรงเลข 6 และอยู่สงบนิ่งแบบนี้ประมาณ 12 ถึง 13 นาที เมื่อผมคุยไลน์เสร็จผมเดินกลับมาที่โต๊ะเห็นแบบนี้ผมก็ถ่ายภาพนี้และเป็นภาพสุดท้ายที่ผมถ่าย เพราะว่าโทรศัพท์แบตหมดเครื่องดับพอดี ผมได้คุยกับแมลงตัวนี้ว่า หลวงปู่กำลังมาบอกย้ำเตือนว่าเลขออกแบบนี้ใช่ไหม พอผมพูดจบแมลงตัวนี้เดินหันหน้าหนีออกไปเลย แล้วก็บินหนีออกไปทางใต้โต๊ะหายไป ผมแปลกใจว่าทำไมแมลงตัวนี้ บินมาเกาะอยู่ตรงเลขปริศนาของหลวงปู่สวง เลข 11 หรือว่าเลข 11 หลวงปู่สวง ท่านชอบทำอะไรที่เป็นปริศนาให้พวกเราได้คิดพิจารณา เพราะฉะนั้นเข้าตำราที่ว่า สิ่งที่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เห็น สิ่งที่เห็นนั้นให้คิดพิจารณาแล้วจะเห็นสิ่งที่ใช่ โชคลาภที่หลวงปู่สวงท่านให้นั้นท่านจะให้คนที่คิดพิจารณา เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นวันหวยออก ผมขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิป ดูและพิจารณาให้ได้รับโชคลาภในวันนี้
ในตำนานก็มี เรียกเชไซก็คือราชสีห์ นะครับ แล้วก็ คลาทม คือเสือ แล้วก็ตุ้มไร นะฮะช้าง นี่ก็ หลวงปู่สวงพูด กล่าวถึงผู้สามผู้ยิ่งใหญ่นี้ ความหมายเนี่ย ก็กำลัง หา คณะปริศนากำลังแกะปริศนากันว่า คืออะไรยังไง
คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
รถเลขทะเบียนสวยนะเลขเรียงเลขสวยเลขเริ่มต้น นะ หนึ่งคันไม่พอมีสองคันฮะ นี่สองคันทะเบียน
ต่อไปจะเป็น
เหมือนกันเลขเรียงเหมือนกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สองคันไม่พอครับเป็นสามคันเลยเอา นี่ 1 2 3นะฮะทะเบียนนี้นะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ก็บ้านเลขที่เขานะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวาขาโต
เป็นเลขสวยที่สุดที่เคยเห็นมานะฮะ
ภะคะวะตาธัมโม
นี่
สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพ วิญญูหิติ
นี่เป็น อักขระปริศนาที่หลวงปู่สวงท่านได้เขียนทิ้งเอาไว้ ตรงล่างสุดท่านอ่านว่า ใบดอก แปลเป็นภาษาไทยว่า 3 แล้วก็เลข 10 วันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 3 ตรงกับตัวเลขปริศนาที่หลวงปู่สวงท่านเขียนเอาไว้ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แค่แมลงเกาะที่ไม้บรรทัด เป็นปริศนาเชื่อมโยงเกี่ยวข้องหลายอย่าง ท่านได้ชมคลิปภาพและวิดีโอต่างๆในคลิปแล้วก็ลองพิจารณาดูนะฮะ โดยเฉพาะคำที่ผมบรรยายแอบแฝงปริศนาของหลวงปู่สวงอยู่ ท่านใดที่ได้ชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็โปรดกดติดตามและกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมขอให้ทุกท่านได้ชมคลิปแล้วมีโชค คลิปนี้สวัสดีครับ